สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เป็นจั่งใดกันเนาะจ้าสำบายดีกันบ่มื้อนี้พามาปอกข้าวโพดสดเลยเด้อค่ะ ซื้อมาจากตลาดวอลมาร์ทราคาสามสิบสามเซนต์ ฝักละสามสิบสามเซนต์ใส่หม้อโบราณข้อยเด้อค่ะ อีสานสระแก้วเอิ้นหม้อหลอก <laughs> บ้านเจ้าเอิ้นหม้อหยัง ไอ้คนไทยเพิ่นก็จะเอิ้นหม้อนึ่งเนาะ คนไทยเพิ่นเอิ้นหม้อหลอก เนี่ยค่ะ พุ่นน่ะสดสด มักกินเด้อค่ะข้าวโพด มักกินหลายหลาย สดหวานนำเด้อค่ะ ถ้ามันบ่แก่ไปเนาะ มันสิหวาน ตลาดเพิ่นมีมาขายเด้อค่ะ ช่วงนี้ล่ะ ช่วงข้าวโพดออก ช่วงได้กินข้าวโพด ผัวข้อยนี่เห็นไอ้ข้าวโพดสดบ่ได้เดะ ซี้โลด ข้าวโพดข้าวโพดเพิ่นว่า ปานเขมรแตกโลด เขมรป่าอ้อยน่ะแหมแตกครึ้ม ข้าวโพดสดเด้อค่ะ เนี่ย รู้ว่าเมียมักกินข้าวโพด เห็นข้าวโพดอะซี้ละ ซี้โบยซี้บายให้ละ ข้าวโพดข้าวโพดเพิ่นว่า เออ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ซื้อเถอะแม่ เพิ่นว่า ซื้อเถอะแม่ มันมาสดสดเพิ่นว่า อยากให้เมียกิน อยากให้เมียได้กิน ย้านแต่เมียอดอยาก ผัดเมียบอกว่าเมียอยากได้แหวนเพชร ถามแล้วถามอีก อีหลีติ อีหลีติ ถามแล้วถามอีกบ่แม่นว่าไอ้ถามน่ะ <laughs> บ่แม่นถามแล้วจะซื้อให้ทันทีเดะ ถามเราว่าอีหลีติ อีหลีติ เธอจะเอาอีหลีติ เธออยากได้อีหลีติ <laughs> คือถามความมั่นใจว่าเมียอยากได้อีหลีติ เธอ เธออยากได้อีหลีติ มันแพงเดะ ประมาณนั้นเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าอย่าเข้าใจผิดว่า <laughs> ผัวข้อยถามแบบเนี้ย มันจะไปซื้อให้ข้อยทันทีนะคะ มันบ่ซื้อให้ข้อยทันทีนะ มันสิถามแบบว่าอีหลีติ อีหลีติ ประมาณนี้แหม ไอ้ เธอ เธออยากได้อีหลีติ คือมันจะเสียเงินเยอะอะนะ <laughs> มันบ่ได้ไปซื้อให้ข้อยทันทีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ข้อยบ่เอาดอก แหวนเพชรอะนะ เอาเงินสดให้ข้อยดีกว่า ข้อยขี้คร้านใส่ไปใดมาใดแล้วไอ้เขามาจี้ข้อย มาปล้นข้อย <laughs> คน homeless เยอะแยะนะคะ ย้าน ยัดเข้าไปเด้อค่ะ เพราะว่าไอ้มันสิได้ใส่ลงไปได้นะ เห็นบ่ แล้วมันก็ใส่ลงไปได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป แล้วก็ต้ม ปิดฝาบัดนี้ หม้อโบราณข้อย <laughs> หม้อหลอก สมัยเด็กน้อยแล้ว ไปหยิบหม้อหลอกมาให้แหน่ หม้อหลอกคืออิหยังวะ ถ้าหม้อนึ่งข้าวเหนียวอะ โอ้ย จั่งใดข้อยก็รู้จักเด้อค่ะ หม้อหลอก Yes honey. ข้อยไปได้ไอ้บักนาวมาเด้อค่ะ ผู้ใดมักบักนาวแบบนี้นะคะ ที่ Costco เพิ่นขาย แค่ห้าเหรียญ กำลังออกมาขายเด้อค่ะ มาจากแคลิฟอร์เนียพู้นใดเนี่ย มาไกล นี่แพรเด้อค่ะ ถุงละสี่เหรียญถึงห้าเหรียญ สดคักเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง หวานหวาน แอปเปิลนี่ก็งามงามเด้อค่ะ ถุงละห้าเหรียญ กรอบหวาน แตงโมหน่วยละสี่เหรียญจากตลาดวอลมาร์ทนะคะพ่อแม่พี่น้อง หวานหวาน หวานคักหวานแน่ หน่วยเบ้อเร่อเบ้อร่า ปาดไว้ให้สาวน้อยเพิ่นกินเนาะค่ะ มื้อนี้พ่อเพิ่นหยุดเนาะ ก็เลยปาดใส่ไอ้ถาดไว้ให้เพิ่นกินสองคนพ่อลูกเพิ่น ผู้ใดสนใจพริกแบบนี้เด้อค่ะ มีขายที่ Costco เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เผ็ด confirm เผ็ดคือพริกบ้านเรา เผ็ดคือพริกจินดาบ้านเราเลย กระปุกละสามเหรียญ เบิ่งกระปุกใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า กินจนคุ้มเด้อค่ะ มื้อคืนข้อยลองกินไปแล้วเด้อค่ะ ใส่กับก๋วยเตี๋ยวไปสองช้อนโต๊ะ โอ๊ย เผ็ดปากบาน บอก หือ เผ็ดคือพริกบ้านฉันแท้ ต่อไปก็จะใส่แค่ครึ่งช้อนเด้อค่ะ ใส่หลายบ่ได้ แบรนด์นี้เด้อค่ะ แบรนด์นี้เนาะ แบรนด์ แบรนด์นี้ล่ะพ่อแม่พี่น้อง แบรนด์นี้ล่ะ มื้อนี้พามาเข้าสวนแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ อวดบวบฝรั่งข้อยแหน่ เบิ่งพู้นน่ะบวบฝรั่งข้อย บานแล้วเด้อค่ะ ดอกเพิ่นน่ะนะ ตอนมารดน้ำมันยังบ่บาน มันยังตูมๆแบบนี้ บานแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิได้กินแล้วตัวนี้ เบิ่งพู้นน่ะ เบิ่งพู้นน่ะ โอ้ย งามคักงามแน่ งามอีหลีอีหลอ สะออนบ่ มีผักกินแล้วเด้อ ผักกินแล้ว ผักข่อยงามไหม เบิ่งพุ่นน่ะ ทุกกอโลด ปีหน้าข่อยสิปลูกอีกดอก เบิ่งพุ่นน่ะ ป๊าด บวบฝรั่งนี่ แกงเลียงเด้อค่ะ ผัด แซ่บ นี่พามาเข้าสวนซื่อๆดอก หลังจากที่รอข้าวโพดต้ม ผักบุ้งข่อยขยายออกเอ้ย เริ่มใหญ่แล้วบัดนี้ เบิ่งถั่วข่อยมันสิออกดอกหรือมันสิออกใบเนี่ย เบิ่งพุ่นน่ะ หอมก็ตัดไปใส่ตู้เย็นแล้วได้ งามคัก เพิ่นได้ฮอร์โมน งามคัก ข้าวโพดข่อยก็สุกแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต้มใส่หม้อโบราณนะคะ หม้อหลอกแฮ่ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะคะพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายจ้า อ๋อ